สวัสดีครับ ข่าวด่วนวันนี้ Gm แจก skin ฟรี Epic และ Heroic แบบฟรีๆยกเซิร์ฟทุกคนได้อย่างแน่นอน หลุดข่าวดีข่าวใหม่แจก skin ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยสอง skin ในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็น skin ไหนและแจกจริงหรือไม่นะ กิจกรรมฟรีแจกโค้ด RPL สองพันยี่สิบสอง แจกในเดือนไหนกันแน่ ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในวันที่ สาม เดือนมกราต้นปีกันอีกแล้วนะครับ กิจกรรมใหม่ในวันนี้นั่นเองจะเริ่มตั้งแต่กิจกรรมวันที่ สาม จนถึงวันที่ เจ็ด ภายในเดือนนี้เท่านั้น คือกิจกรรมร้านค้าภายในจอใช้ในการสุ่มทั้งฮีโร่ทั้ง skin ถาวรแต่ใช้เป็นคูปองไม่ฟรีก่อนเด้อแต่ในหน้าต่างนี้เนี่ยพี่ปักต้องขอบอกว่ามันมีส่วนที่คุ้มอยู่คือมันมีท่าเต้นของน้อง ROE และมันมีส่วนที่ไม่คุ้มคือเอาฮีโร่เนี่ยมาใส่ในการสุ่มทำไมเหรอ จี เอ็ม แต่ก่อนหน้านั้นนะฮะมาดูอัตราการสุ่มก่อนในวันที่ สาม จนถึงวันที่ เจ็ด ใช่ไหมฮะนี่ดูนะฮะเราไม่ต้องดูเปอร์เซ็นต์หรอกเปอร์เซ็นต์มันน้อยอยู่แล้วแหละทุกคนให้เราดูคูปองนะฮะในวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด เท่านั้น ก็คือพี่ปักจะให้โค้ดตัดต่อเนี่ยบวกให้ตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เลขหนึ่งเนี่ยจนถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองบวกขึ้นมาก็จะขึ้นราคาดังนี้ปัง <laughs> ทุกคนคิดว่าราคาเนี่ยมันอาจจะสูงเกินไปใช่ไหมฮะแต่พี่ปักขอบอกเรา เก้าสิบ เลยว่ามันดูแล้วมันไม่สูงเมื่อเทียบกับ skin นี้ของเทลอันนาดนั่นเองซึ่ง skin นี้เนี่ยของเทลเนี่ยอยู่ในระดับ limited สีม่วงจ๋าซึ่งแน่นอนฮะ limited สีม่วงเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยพี่ปักก็จำไม่ได้นะฮะแต่เท่าที่พี่ปักนึกออกเนี่ย limited สีม่วงเนี่ยมันเป็น skin rare ของทุกฮีโร่เลยถ้าฮีโร่ไหนมี skin limited สีม่วงเนี่ยไอ้นี่ถือว่า rare นะฮะแต่เอามาลดราคาปกติเนี่ยจัดกิจกรรมในราคาค่อนข้างจะสูงนะฮะในการสุ่มเออเออเออว้าวเฮ้ยต้องขอบอกเลยนะฮะอีกหนึ่ง skin คู่เนี่ยก็คือ skin limited เหมือนกันแต่ว่าเป็น limited ธรรมดาที่รู้สึกว่าไม่มี skin นะฮะสำหรับน้องอเลสเตอร์นั่นเองก็ลองมาสุ่มหากันได้นะครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตราอัญเชิญฮีโร่พิเศษก็จะมีอยู่สามตัวน้อง ROE น้องทาจิหรือว่าทาชินี่แหละแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือไบรท์เจอไม่ใช่อาเตอร์นะฮะทุกคน สำหรับของฟรีเนี่ยไม่หมดเพียงแค่นี้ให้เราเข้ามาที่หน้าหลักและเข้ามุมขวาบนตรงนี้ แล้วเราก็จะมาโผล่ที่กิจกรรมเป็นสื่อนะเป็นความสำเร็จจ้าจ้าจ้านะฮะ เลื่อนเลื่อนมาด้านล่างนะฮะเราจะเห็นว่ากิจกรรมสุดมันมีชื่อนี้อยู่ นี่ทุกคนจะเห็นนะฮะว่ามันมีเหมือนฮีโร่เออไม่ใช่ดิเหมือน skin ใหม่กำลังจะเข้ามาใช่ไหมฮะทุกคนมันเป็นน้องซานิตนั่นเองเออไม่ใช่ เป็นน้องซิลฟิตนั่นเองนะฮะแต่กิจกรรมนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่เก้าไม่ได้เกี่ยวกับตัว skin ใหม่แต่อย่างใดเลย แต่มันเกี่ยวกับตัวเอฟเฟกต์วิ่งเนี่ยแต่อาจจะไม่ถาวรนะฮะกล่องสุ่ม skin เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบว่าถาวรแต่พี่ปักแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามารับเข้ามาทำเพราะว่าอะไรนั่นเหรอไอตัวส้นตีนเออไม่ใช่เอฟเฟกต์วิ่งหรือว่ากล่องอะไรพวกนี้เนี่ยมันสามารถนำไปขายได้ราคานะฮะพี่ปักยังย้ำเหมือนเดิมว่าในไม่ช้านี้เนี่ยน้อง ยู เอ เนี่ยกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยถ้า จี เอ็ม ไม่ทำกิจกรรมตามสัญญาที่บอกว่าจะแจกตัว skin ตัวฮีโร่ใหม่อย่าง ยู เอ เนี่ยเราเองอ่ะจำเป็นจะต้องซื้อนะฮะ ยู เอ พี่ปักคิดว่าน่าจะเปิดมาที่ราคา สองหมื่นสามพัน หรือเปล่าใครคิดว่าเปิดมาที่ราคาไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อไอ้ในเมื่อเราเข้ามาในหน้านี้แล้วมีหลายคนถามว่าพี่ปักครับกิจกรรมในล่าสุดเนี่ยมีอะไรแจกฟรีอีกบ้างหรอเลื่อนมาด้านล่างที่กิจกรรมเช็คชื่อหลายคนอาจจะรู้แล้วนะฮะว่ากิจกรรมเช็คชื่อเนี่ยมันฟรีที่ skin แต่พี่ปักเนี่ยไม่อยากให้เรามองที่ skin ฟรีเป็นหลักพี่ปักอยากให้เรามองว่ามันมี rune ฟรีแล้วมีรองเท้ามีพวก item พวกเนี้ยหลักๆเดี๋ยวพี่ปักอยากให้เราใส่ใจพวก item พวกนี้นะฮะเพราะมันสามารถขายได้ และที่สำคัญนะฮะยังมี skin ฟรีตั้งสาม skin skin แรกเนี่ยแน่นอนฮะเป็น skin epic ของน้องอ่ามอเรนใช่ไหมฮะเป็นปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆนะฮะเพราะมันต้องเกิดใน late game และที่สำคัญนะฮะต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skin heroic ของฟลอเรนติโนและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น skin heroic ของเซเนลนั่นเองนั่นเองนะครับซึ่งต้องเลือกแล้วนะฮะว่าสาม skin เนี่ยรับ skin ไหนถ้าให้พี่ปักแนะนำก็น่าจะเป็น skin epic ของตัวมอเรนนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่า skin นี้เนี่ยจะไม่ค่อยมาแจกสักพักเติบเติบแล้วโอ้ได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่ไม่ถอยไม่ใช่เด็กน้อยที่ให้พ่อแม่นั้นมาอุ้มแบบ จากคลิปที่พี่ปักเปิดได้ดูเนี่ยแน่นอนฮะนี่คือ skin ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยแต่ จี เอ็ม เนี่ยได้แจ้งไว้นานนมเป็นปีแล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็น skin ของเทรนนั่นเองพี่ปักเลยออกมาทำนายว่าน่าจะใน patch ถัดไปน้องเทรนน่าจะนำ skin นี้เข้ามานั่นเองนะครับเพราะว่า patch ถัดไปเนี่ยน้องเทรนเนี่ยได้ถูก buff และมาคล้ายๆ fighter เลย damage เนี่ยโคตรจ๋าเลยและที่สำคัญนะไม่เพียงแค่นี้ในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าตัว skin ชุดดำใส่เกราะซาตานนั่นเองเนี่ยใส่เทรนตัวนี้เนี่ยมันมีคนคอมเมนต์เยอะมากว่าพี่ปักครับมันอาจจะเป็น skin ของฮอนหรือว่าเป็น แอล โอ แอล ก็ได้ซึ่ง skin ของฮอน แอล โอ แอล มันมีลักษณะแบบนี้อยู่แต่พี่ปักต้องขอบอกว่าถ้าเราดูจากในคลิปเนี่ยมันเป็นภาพที่แปะพื้นหลังตอนเข้าเกม ROV เมื่อประมาณเกือบเกือบปีหนึ่งที่แล้วนะฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยด้วยฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันกันละกันนะครับว่ามันเป็น skin ใหม่ใช่ไหมฮะ ไอ้นี่ต้องลุ้นนะครับไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะจากรูปเนี่ยก็จะเป็น skin ใหม่ของน้องฉี Happy New Year ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาในเดือนกุมภาพันธ์เพราะว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งเลยเนี่ยมีคนคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วว่าเป็นวันตรุษจีนครับพี่ปักแบบจุดจุดแบบจุดพลุแบบปุ๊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 บ ซึ่งพี่ปักเลยคาดคะเนและคิดว่ามันแจกฟรีในกิจกรรมของซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการแข่งขันลง rank แบบที่พี่ปักลงได้ Commander หรือเปล่านะเฮ้ยเล็กกูตามกันไปหรือเปล่าและพี่ปักเองก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งมาให้ดูนะฮะเราจะเห็นนะฮะว่ามุมล่างเนี่ยมันเขียนว่ารับ skin ใหม่ฟรีเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง skin นี้เนี่ยเราคิดกันแล้วใช่ไหมฮะว่ามันฟรีแน่นอนครับและมันอาจจะมาแจกเหมือนที่พี่ปักได้บอกไว้ก็คือมาแจกใน rank เมื่อเราทำภารกิจเสร็จสิ้นก็คือภารกิจฤดูกาลใช่ไหมฮะทุกคนนี่เหมือนพอจบฤดูกาลเนี่ยมันอาจจะมาแจกเหมือนน้องอาเอมิลี่ตัวนี้ก็ได้ซึ่งมันตรงกันเป๊ะๆคือในอีก ยี่สิบแปด วันเนี่ยมันจะหมดอายุของซีซั่น ยี่สิบ หรือว่าเริ่มซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ดแต่มันจะเริ่มในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แบบเป๊ะๆเลยซึ่งการเริ่มในเอ่อในวันปัจจุบันนะฮะมันแจ้งว่าอีกยี่สิบแปดวันเนี่ยมันหมดซึ่งในอนาคตถ้ามันอัปเดตยังไงแต่ก็ไม่ทราบนะครับอีกยี่สิบแปดวันเนี่ยก็คือประมาณวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั่นเองนะฮะมันจะหมดซีซั่นที่ยี่สิบเริ่มซีซั่นยี่สิบเอ็ดเนี่ยพี่ปักคิดว่ามันอาจจะแจก skin ของ skin นี้ก็ได้นั่นเองนะครับมีหลายคนทำนายแบบนี้มานะฮะแต่มันก็ยังมีข้อมูลเสริมจากคลิปคลิปนี้หลุดออกมาที่มุมด้านซ้ายล่างเราจะเห็นนะว่าโอเมก้าซีซั่นที่ ยี่สิบสอง ซึ่งจะมีการแจกนั่นเองมีการแจกซีซั่นที่ ยี่สิบสอง เนี่ยหลายคนคงทำนายว่าเอ้ยมันเป็นซีซั่นของ ยี่สิบสอง เซิร์ฟอื่นหรือเปล่าแล้วเซิร์ฟไทยเนี่ยมันมาแจกด้วยหรือเปล่าแต่พี่ปักก็หาข้อมูลมานะฮะจากภาพเราจะเห็นนะฮะว่านี่คือรูป skin ใหม่ของน้องโอเมก้าที่หลุดออกมาเป็นเนิ่นนานหลายเดือนมากเลยทุกคนแล้วให้เราดูที่หน้าอกของน้องนะฮะมันจะเขียนหมายเลขสามเอาไว้นั่นเองก็หลายคนคงถามว่าพี่ปักครับแค่เขียนหมายเลขสามทำไมคิดว่ามันน่าจะมาแจกในซีซั่นที่ยี่สิบเอ็ดหรือว่าซีซั่นที่ยี่สิบสองโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักเลยมีข้อมูลหลักๆให้ดูนิดนึงถ้าเรามาดูที่ skin ใหม่ของเปต้าที่พี่ปักได้มานะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่ใหม่มากหรอกเราซูมไปที่ตรงนี้เราจะเห็นนะฮะว่ามันมีเลขสองเขียนอยู่ซึ่งเลขสองนี้เนี่ย skin นี้เนี่ยมันมาแจกในซีซั่นที่สิบห้าเป็นซีซั่นลง rank เหมือนกันแล้วที่ตัวของตัวโอเมก้าเมื่อกี้เนี่ย skin ใหม่เนี่ยมันก็เขียนหมายเลขที่สามใช่ไหมฮะทุกคนพี่ปักเองก็ไม่ได้หามาได้เพียงแค่นี้นะฮะทุกคนเพราะว่าอีกหนึ่ง skin ฟรีที่แจกในซีซั่นที่สิบสี่เนี่ยก็เป็นน้องตีมี่แล้วมันเขียนไว้ว่าหมายเลขสี่ด้วยดูดิส่วนใหญ่เนี่ยพี่ปักเลยทำการทำนายและทายทักหรือว่าเดามั่วนั่นเองนะ ว่ากิจกรรมที่กำลังจะมาแจก skin ใหม่ของน้องโอเมก้าเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมลง rank เพราะมันเป็นหมายเลขเหมือนกันเด๊ะๆแต่พี่ปักไม่ได้สรุปนะฮะว่าทั้ง skin ใหม่ของน้องฉี skin นี้ หรือว่า skin ใหม่ของน้องโอเมก้า skin นี้เนี่ย skin ไหนจะมาแจกในซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่า จี เอ็ม อาจจะทำนายทายทักแบบแปลกๆก็คือในซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยแจกเป็น skin ใหม่ของโอเมก้าประจำซีซั่นไปแต่ในวันตรุษจีนหรือว่ากิจกรรมตรุษจีนเนี่ยก็แจก skin ฉีอันนี้พี่ปักก็ไม่รู้เราต้องรอทำนายทายทักหรือว่ารอลุ้นดวงแต่พี่ปักคิดว่านั้นในหัวพี่ปักนะฮะน่าจะแจกจีในซีซั่นยี่สิบเอ็ด แล้วก็ซีซั่นยี่สิบสอง น่าจะแจกตัวไอตัวโอเมก้ามากกว่านะฮะมันไม่น่าจะมาแจกซ้อนภายในเดือนเดียวกันนะเนี่ยในความคิดพี่ปักนะ และไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะจากภาพหลุดนี้ทำให้เรารู้เลยว่าโปรลีก สองพันยี่สิบสอง ในฤดูกาลของซัมเมอร์กำลังจะเข้ามา coming soon นั่นเองซึ่งทุกคนต้องรู้ก่อนนะฮะว่าการแจกโค้ดเนี่ยจะมาในฤดูกาลของ อาร์ พี แอล เนี่ยสำหรับพี่ปังเนี่ยเยอะที่สุดเลยเพราะว่า อาร์ พี แอล เนี่ยมันจะมีอยู่สองฤดูกาลนั่นเองก็คือซัมเมอร์กับตัว Winter ครับนั่นเองใช่ไหมทุกคนแต่ต้องขอบอกว่าฤดูกาลซัมเมอร์เนี่ยจะจัดขึ้นในรอบของเขาเรียกอะไรว่า group stage ใช่ไหมฮะมันจะจัดในเดือนมกราจนถึงมกรากุมภามีนาอ่าสามเดือนก็คือมกรากุมภามีนาแต่เมื่อจาก group stage ทำการแบ่งกลุ่มแบ่งอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็ไปสู่ยุค final ของตัวซัมเมอร์เนี่ยมันก็จะจัดในเดือนเมษายนนั่นเองพี่ปักคิดว่าในเดือนตั้งแต่มกราถึงเมษาเนี่ยในการแข่งขัน อาร์ พี แอล Summer เนี่ยมีโอกาสที่จะแจกโค้ด skin ฟรีหรือว่าแจกโค้ดอะไรต่างๆนานาในเร็วๆนี้แน่นอนด้วยฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามช่อง Kilopond ไว้เวลาโค้ดมาแจกเนี่ยตามรูปเนี่ยเดี๋ยวพี่ปังเนี่ยก็จะเอามาโพสนั่นเองหลายคนคิดว่าพี่ปักเดาสุ่มหรือเปล่าไม่สุ่มฮะ Garena RoV Thailand เนี่ยได้ทำการโพสต์ว่า the next อ่า อี อาร์ เอ นี่มันอ่านอะไร era ได้เลยเลยเลยป้าถึงกันเลย <laughs> อันนี้ไม่รู้อะก้าวสู่ยุคใหม่เร็วๆนี้แล้วมันก็เขียนไว้ที่แฮชแท็กด้วยนะฮะก้าวสู่ยุคใหม่ อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสอง Summer ซึ่ง อาร์ พี แอล เนี่ยมีแจกโค้ดแน่นอนฮะกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวพี่ปังเนี่ยไปดูมาให้ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะในวันที่ห้าเร็วๆนี้เนี่ย skin ใหม่ Nether Emissary เนี่ยของเซฟิสเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยกี่หน้าทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะแต่พี่ปักนับได้เจ็ดนะ มารวมที่คาถาอาวุธด้วยอันนี้แค่นับด้วยความของเป็นตัวเองนะฮะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยใครนับได้กี่หน้าเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาดูได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะถ้าถูกใจคลิปอะไรแนวๆนี้เนี่ยข้อมูลข่าวสารอะไรใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักมาบอกอีกเด้อวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับจุ๊บๆรักทุกคนนะครับเปิดเทอมปิดเทอมกันวันไหนวันไหนเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะฮะพี่ปักได้รู้ว่าต้องลงคลิปเวลากี่โมงกันแน่